สวัสดีทุกคนค่ะ วันนี้พบกับช่องแจ่มจันชาแนลอีกแล้ว ตอนนี้อยู่ที่ต้น มะม่วงหาวมะนาวโห่ ต้นเดิมเลยแหละ แต่ว่าตอนนี้มันมีลูกที่มัน สุกแล้วก็ใกล้สุก เราก็เลยจะเอาไปทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ อ๋อ อยู่ข้างบนก็มี โอเค งั้นเราไปเก็บมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่สุกแล้วไปทำน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่กันค่ะ จากนั้นนำมะม่วงหาวมะนาวโห่มาล้างน้ำให้สะอาด เติมเกลือลงไปด้วยนะคะ ละลายเกลือ จากนั้นก็บี้ให้น้ำสีแดง บี้ทุกลูกให้น้ำสีแดงออก บี้ให้แตกทุกลูกเลย อันนี้ไม่มีถุงมือนะคะ ก็เลยใช้เป็น ถุงใส่แกง บี้แทน มือจะได้ไม่แดงด้วยนะคะ อันนี้กรองเอาแต่น้ำสีแดงเขานะคะ อันนี้เดี๋ยวบี้ต่ออีกสักน้ำหนึ่ง จากนั้นก็กรอง เพิ่มความหอมของเตย คนไปเรื่อยๆให้น้ำตาลละลาย